ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม การตั้งค่าอิโทไม่มีนะครับ วันนี้ผมก็จะ มาแนะนำแอปหนึ่งนะครับ แอปที่ผมถ่ายอยู่นะครับ รับประกันดีแน่นอนครับ ผมไม่ได้โม้นะ หลังจากคลิปนั้นไป นะครับ ผมก็ทำอีกนะ ผมไม่ได้โม้จริงๆนะ เขาบอกเลย ซึ่งแอปนี้นะครับ นอกจากไม่ใช่ละแอปนี้นะครับ คือเอิ่ม พูดไม่ได้ พูดยังไง <coughs> แอปดีนะครับ มีการวาดรูปด้วยนะ การวาดรูปอะ สามารถวาดนะครับ หรือไม่ก็สอนสมัครดีแท็ก สมัครเด็ดฟรี สมัครเอ่มอะไรก็ไม่รู้ สมัครบลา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  เอ่ม หรือจะสมัคร เอ่มบลาบลาบลาอะไรก็ช่างนะคะ หรือจะสอนแตกไฟล์อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็นะ เดี๋ยวผมแปะรูปไว้ด้านล่างเลยนะ แล้วทำไมมันดับติดติดดับดับเนี่ย เออ สามารถชี้ลูกศรได้นะท่านผู้ชม ไอแอปนั่นอะชี้ลูกศรได้ ซึ่งถามว่าแอปดีไหมดีมาก ไม่ได้โม้ จริงๆนะ เครื่องผมก็ค้างอยู่เนี่ย เป็นเพราะผมอัดคลิปแล้วแบตมันใกล้หมดเลยไง ก็นะ แบตผมก็ใกล้จะหมดแล้วนะ แอปที่ผมอัดอยู่นะ โอเค ก็ ไม่ได้กล่าวทักทายเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งรูปไว้ให้ท่านผู้ชม ได้ดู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 นะ โอเค ไปละบายกดแล้วกดแชร์กด subscribe ด้วยให้เพื่อเป็นกำลังใจ